สวัสดีค่ะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ
ของเราไม่มีปรับแสง
กลับมาเจอกับเพชรชี่คลิปชวนชิมนะคะ
เรียว
หลังจากที่คลิปที่แล้วลงไม่ได้เพราะว่าหลายคนบอกว่ามันสั่นมันมัว ดูแล้วไม่เลิศดูแล้วไม่สะใจนะคะ วันนี้นะคะเพชรชี่อยู่ที่ร้าน Fat am are นะคะ ก็คือร้านที่ขายสเต็กที่เลิศที่สุดที่ซอยรางน้ำเลยนะคะ อยู่ต้นซอยรางน้ำเลยนะคะ ร้านนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ และเมนูที่เพชรชี่สั่งวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ สเต็กปลาแซลมอนนะคะ มีส้มตำไทยเป็นเครื่องเคียง แล้วก็มีข้าวผัดเป็นเครื่องเคียงอยู่ตรงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมปลาแซลมอนกันเนาะ ก่อนอื่นขอบีบมะนาวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอหันหน้าส้มตำให้เพื่อนๆดูนะคะ ไฟอาจจะเหลืองนิดนึงนะคะ เพราะที่ร้านเขาใช้ไฟโฟโล่ที่สะพรึงมาก ต้องใช้ส้อมเหรอ โอเค
โต๊ดวางโน่นนะมีที่วางไหม มันจะไปบังคุณแม่เขาสิชวนชิมเรื่องเยอะ
วันนี้มากับพี่ตองนะคะ แล้วก็น้องชายจากพิษณุโลกนะคะ น้องโต๊ด
อร่อยปะ
คุณแม่ชอบปลาคุณแม่ชิมได้นะคะ
ส้มตำ
อร่อยมากๆเลยค่ะ ดูหน้าตามันอีกรอบนะคะ มีเครื่องเคียงเป็นส้มตำไทย แล้วก็เป็นข้าวผัดอเมริกันใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็ด้วยปลาแซลมอนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรชี่จะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ว่าร้านนี้ต้องต่อคิวนะคะ ถ้าเป็นวันที่แบบกรุงเทพเป็นวันทำการปกติคนเยอะมากเลยเนาะคุณแม่เนาะ
อืม เป็นชะนีสวยเหรอ
นักศึกษาเยอะมากๆเลยค่ะร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ดูนะคะ น้องโต๊ดอยู่ด้านนี้ค่ะโต๊ดบ๊ายบายกล้องให้พี่เพชรหน่อยแล้วพี่ตองอยู่ด้านนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยจะอยู่ติดถนนใหญ่มีทั้งหมด2ชั้นนะคะ อยู่ต้นซอยรางน้ำฝั่งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยนะคะ หยิบกุ้งพี่เพชรชี่ชิ้นหนึ่งได้ไหมคะน้องโต๊ด
แต่อร่อยอันนี้อร่อยจริง
นี่ กุ้งต้องราดด้วยซอสพริกค่ะ แบบนี้นะคะ เลิศ ส้มตำอร่อยไหมครับคุณพี่
อืม
ไม่ใช่ไหม
มึงคงชอบมั้งวันๆเด็ดๆแปลกๆกูเบรกอ่ะ
อร่อยจังเลยค่ะ
ทดสอบเสร็จยัง
โอเคค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะ
ดูเสร็จยัง
ที่ร้าน Eat am are นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดูนะคะ สวัสดีค่ะ